ผมตู้เบนอมรครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวน้ำยาปะลมยางฉุกเฉินให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับว่าไอ้น้ำยาปะลมยางฉุกเฉินเนี่ยมันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าเป็นที่ทราบกันดีครับว่าในรถยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะไม่มียางอะไหล่มาให้แล้วนะครับ เนี่ยฮะ พอเราเปิดมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอช่องโล่งๆมีแค่หูลากรถเวลารถเสียฉุกเฉินเท่านั้นเองครับยางอะไหล่เขาจะไม่มีมาให้เพราะฉะนั้น คนที่ ใช้ยางธรรมดาเนี่ยก็จะเกิดปัญหาก็คือว่า รถจะไม่สามารถวิ่งได้เลยเพราะว่ายางนี่ไม่มีลมแต่ถ้าเกิดใครใช้รันแฟตอยู่เนี่ยก็อาจจะยังพอประคองวิ่งไปได้สักประมาณสักห้าสิบโลสี่สิบกิโลอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็เลยต้องทำไอ้ตัวสเปรย์ปะลมยางฉุกเฉินเนี่ย ออกมาเพื่อที่จะใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้นะครับวันนี้เราก็เลยมาทดสอบกันเลยนะครับว่าไอ้ลมสเปรย์ปะลมยางเนี่ยว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ยี่ห้อนี้เราก็ไปสุ่มมาจากท้องตลาดนะครับเพราะว่าสเปรย์ปะลมยางฉุกเฉินนี่มันมีหลายยี่ห้อมากๆในท้องตลาดมีทั้งแบบราคาหลักร้อยหลักพันก็มีนะครับอันนี้เราก็ลองสุ่มมาใช้ดู นะครับว่ามันใช้งานได้จริงไหมขั้นตอนแรกเราต้องทำ ยางให้มันรั่วซะก่อนนะครับ อย่างรถที่นำมาทดสอบนี้นะครับก็เป็นรถของเจ้านายยืมมา แต่แกยังไม่รู้ฮะ ว่าผมจะยืมมาทำรีวิวอะไรแค่บอกว่าจะยืมมาทำรีวิวเฉย ที่ยืมมานี่คือจะยืมมาเจาะยางครับ เพราะว่าเราต้องการจะทดสอบสเปรย์ปะยางใช่ไหมฮะเราก็ต้องทดสอบกันแบบจริงๆเลยครับว่ามันจะปะได้จริงไหมไอ้ที่เห็นอยู่นี้นะครับ จะเป็นน็อต ตัวใหญ่มากเลย นะครับ เนี่ยครับลมยางปกติก็จะเติมอยู่ประมาณนี้ฮะ สามสิบสองจุดห้า นะครับ อ่าคราวนี้เรามาเจาะ เอาลมออกเพื่อที่จะเทสน้ำยากันเอาตรงนี้แล้วกัน นี่ฮะ สมมุติเหตุการณ์จริงว่าเราไปเหยียบน็อตมา ถ้าเกิดเราเจอน็อตนะครับก็ให้ดึงน็อตออกมาก่อน แต่ถ้าเกิดไม่เจอก็ไม่เป็นไรเติมน้ำยาเข้าไปได้เลยแต่ในตอนนี้เราเจอเราก็จะดึงออกมาเพื่อที่จะทำให้รูมันใหญ่ที่สุดกว้างที่สุดจะได้เห็นเลยว่าไอ้ตัวน้ำยาที่เรานำมาทดสอบนี่มันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ได้ยินเสียงไหมฮะ นี่ฮะ รูเบลเลอร์ ฟังเสียงที่มันออกมา นี่ฮะ เดี๋ยวลองดูซิ โอ้โหรูใหญ่ไปเปล่า ฟังเสียงฟังเสียง
ปล่อยให้หมดลมอย่างนี้เลยเหรอ
เอาให้แบนฮะเอาแบบให้เหมือนมันเหมือนสถานการณ์จริงครับเพราะว่าเวลายางมันแบนเนี่ยก็คือมันไม่มีลมไงเราก็ต้องไม่ให้มันมีลมไงมันจะได้เหมือนจริงใช่ไหม
อ่ะแล้ว ถามอย่างไม่รู้นะจะเอาลมไหนมาใส่
ก็ไอตัวสเปร
อย่าบอกว่าขับอย่างนี้ไปนะ
ย์ปะยาง ไม่ไม่ไม่ นี่ ไอสเปรย์ปะยางเนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีเจลอยู่ข้างในมันจะทำหน้าที่ ไปอุดรูรั่วพร้อมกับเติมลมเข้าไปในยางด้วย มันไม่ใช่มันมันไม่ใช่แค่เติมน้ำยาเข้าไปนะมันจะอัดลมเข้าไปเพิ่มด้วยซึ่งลมที่อัดเข้าไปเนี่ยมันก็ได้ประมาณ
เนี่ยเหรอ
ยี่สิบถึงสามสิบ ปอนด์เลยนะเยอะอยู่
ได้เหรอไอ้เจลเนี่ยพอพอเข้าใจ
ครับ
พอใส่เข้าไปแล้วมันจะมาอุด แต่ไอ้แค่นี้เหรอแค่นี้ สองร้อย สิบออนเนี่ยเหรอมันจะมีลมเข้าไป
ใช่
ทำให้เหมือนเดิมได้
ได้ก็เนี่ยก็ลูกค้าสงสัยเยอะเยอะมากก็เลยต้องเสียสละรถหนึ่งคันแม้แต่พี่เองก็ยังสงสัยใช่ไหม
พี่ยังสงสัย ยังสงสัย
เดี๋ยวพี่จะหายสงสัยฮะเดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวพี่หายสงสัยแน่นอน
แล้วคันอื่นมีไม่ทำทำไมต้อง
อ๋อต้องคันนี้นะฮะเพราะคันนี้ค่อนข้างจะเป็นรุ่นใหม่มันจะได้สมฐานะหน่อย <laughs> จะไปเจาะรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์นั้นธรรมดาเราระดับนี้มันต้องเจาะเบนซ์หรือไม่ก็รถ บี เอ็ม
แล้วนี่พอยังพอเพียงพออันนี้นี่แบนมากกันนะเนี่ย
ยังยังเอาอีกนี่ลมยัง
อีกเหรอ
ลมมันยังออกไม่หมดเลย เดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ฟังเสียงให้ฟังเสียง เดี๋ยวเอาไมค์เอาไมค์ไปใช่ใช่นี่นี่ฟังเสียง
เย็นแล้วเนี่ย
นี่
นี่อันนี้มานี่ก็เป็นน้ำพุพุ่งออกมาแล้วเนี่ย
นะ <laughs> สงสัยจะน็อตตัวใหญ่ไม่ไม่แต่เราก็ไม่รู้ไงว่าสถานการณ์จริงอ่ะเราจะไปเจอน็อตตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดไหนเอาตัวใหญ่ไปก่อน
แล้ว แล้วมันน้ำยานี่จะอุดขนาดนี้ได้นี่มัน มันยิ่งกว่าตะปูอีกนะนี่
ก็ยังไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าก็เนี่ยถึงเอามาลองเนี่ย <laughs> หรือหรือจะเอาอีกสักรูไหมให้เป็นสองรูไปเลย
พอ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 แค่ดู ลองลองของไงน้อง ลองนี่มันลองรถพี่เลย นี่ไง เนี่ยก็ยังสงสัยว่าน้ำน้ำยาขนาดนี้เขาบอกว่าใส่เข้าไปแล้วมันจะมีลมขึ้นมานี่สงสัยคุณทำได้จริงหรือเปล่า
โอ้โห ต้องลองดูเลยอย่างนี้
มันลองแล้ว
ลองแล้วอ่ะพี่
ลอง
ว่า แหมต้องลองเลย
เห็น
นี่น่าทำไมมาบอกขอกุญแจหน่อยทำไม
เห็นพี่เขาบอกจะเข้ามาเย็นๆไม่ไม่นึกว่าจะกลับมาบริษัทเร็ว <laughs> กำลังทำรีวิวอยู่พอดี
ก็ได้เห็นจ่าๆเลยนะ
เออนะเพื่อส่วนรวมเพื่อส่วนรวม
จ่าๆก็เลย จริงครับพี่
อ่านี่ตัวเท่านี้โอม
โอ้โห ไม่เล็กเลยนะ
ก็เอาใหญ่ที่สุดเพราะว่าเวลาสถานการณ์จริงอ่ะ
เอาใหญ่ที่สุด
สสถานการณ์จริงเราไม่รู้ไงว่า
<laughs> ใช่
เราจะไปเจอน็อตตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดไหนใช่ไหม
เราต้องเอาสถานเอาสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดก่อน
อ่า
อ่า
อ่าเดี๋ยวเร่งมันหน่อยลมจะได้ออกเร็วๆ เอาสุดๆไปเลย
ต้องเติมลมได้นะไม่ใช่ว่า
ได้เขาว่ากันเขาว่าอย่างนั้นนะ
ยี่ห้ออะไรมันต้องดีจริงนะเนี่ย
ครับ
ก็สุ่มมาจากท้องตลาดครับมันมีหลายยี่ห้อมากๆครับ
อ๋อ
เราก็เลยสุ่มแบบเป็นยี่ห้อกลางๆมาราคาแบบ หลักร้อย
อ่า
ฮะ
แต่ถ้าจะ
เพราะว่าคลิปนี้เราไม่ได้เน้นขายสินค้า
อ่า
เราแค่มาเน้นว่าไอ้สเปรย์ปะลมยางที่มันมีขายอยู่ในท้องตลาดเนี่ย
อ่า
มันใช้งานได้จริงไหมเพราะว่าแต่ละยี่ห้อคุณสมบัติอะไรมันก็ไม่ได้
อืม
ต่างกันมากอะมันทำหน้าที่เหมือนกันแหละ
อ่าใช่ไหมอยากจะลองดู
เออ
ก็เลยเลือกลองเนี่ยพี่
ใช่เลือกลองกับรถพี่เนี่ย
อ่า เหมาะสมที่สุดครับพี่
เอา
อ้าว
คือถ้าจะให้ลูกค้าพึงพอใจ ก็ต้องยอม
เออถูกต้องถูกต้อง
ครับ นี่นี่
ไม่เป็นไร หมดละไม่มีลมออกละ อ่ะขั้นตอนต่อไปสมมุติว่า รถเรา ขับไปแล้วยางแบนอย่างเงี้ยขับต่อไม่ได้แน่เพราะว่ายางที่เรานำมาทดสอบนี้นะครับมันไม่ใช่ยางรันแฟต รถคันไหนก็ตามที่ไม่ใช่ยางรันแฟตห้ามขับต่อไม่งั้นโครงสร้างยางจะเสียแม็กจะเสียอันตรายมากครับแต่คันไหนที่เป็นยางรันแฟตเนี่ยก็ยังสามารถวิ่งได้แต่ก็วิ่งได้ด้วยความเร็วที่ต่ำๆนะแล้วก็วิ่งได้แค่ไม่กี่สิบกิโลก็ต้องรีบหาที่ปะแล้วนะครับ นี่ ทดสอบกันเลย
เอาให้ได้นะไม่งั้นไม่ใช่ว่าวิ่งไป
<laughs> เดี๋ยวพี่
ยางเสียอีกนะ
ก็เดี๋ยวเอ่อพอเราทดสอบเสร็จเราจะให้ทางเจ้านายขับรถกลับบ้านใช้งานจริง นี่ฮะเราก็ตัวเนี้ย หมุนเข้าไป เนี่ยครับ หมุนเข้าไปให้แน่นๆเลยนะ อ่าหลังจากนั้น เราก็กดกดไอ้ปุ่มเนี้ยเติมน้ำยานะครับ เติม
นี่มันง่ายอย่างนั้นเชียวเหรอ
ใช่ เติมไปจนมันหมดเลยนะ
อย่างนี้แฟนพี่ก็ทำได้
โอ้ยผู้หญิงก็ทำได้เด็กก็ทำได้ถ้ายางรั่วเนี่ยไม่ต้องไปเรียกใครเขาช่วยฮะยิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยอันตรายนะไปเรียกคนเขามาช่วยเปลี่ยนยางช่วยปะยางเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าใช่ไหมอย่างเงี้ยปลอดภัยสุดและที่สำคัญคือถ้าเกิดมันไปเสียในที่มันแบบเสียถ้าตีสองตีสามเสียที่มืดๆเสียบนป่าบนดอยบนเขาเนี่ยอันตรายมากนะน้ำยาตัวเนี้ยถือว่ามันมีประโยชน์ในช่วงที่มันฉุกเฉินจริงๆนะครับ มันก็จะปล่อยเนี่ยฮะแรงดันลมพร้อมกับไอ้ตัวเจลน้ำยาเนี่ยวิ่งเข้าไปในล้อ นะครับมันจะใช้เวลาเติมเข้าไปเนี่ยจนมันหมดเนี่ยให้เราดูหลอดถ้าเกิดมันเริ่มใสนี่คือหมดละเราก็ค่อยถอดออกนะครับมันก็จะใช้เวลาประมาณสักหนึ่งนาทีได้ นะครับอันนี้เราทำแบบไม่ต้องตัดต่อเลยนะให้รู้ว่ารถคันนี้มันถูกเจาะยางจริงๆเอาลมออกจริงๆแล้วก็เติมน้ำยาเข้าไปแค่กระป๋องเดียวจริงๆกระป๋องเนี้ยยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้
เอา
สั่งจากเน็ตมา
อ้าว
<laughs> แต่เขาว่าใช้ได้เราก็ลองไป
น้ำยาจะ
เห็นไหมฮะ เนี่ย เริ่มเริ่มจะหมดละ นี่หมดละเราก็ เอาออก อ่ามันจะเปื้อนหน่อยไม่เป็นไร เช็ดทำความสะอาด นะครับ หลังจากนั้นให้เรารีบวิ่งออกไปเลยต้องขับรถไปเลยทันทีนะครับ เพื่อที่ให้น้ำยาเนี่ยมันกลิ้งไปทั่วล้อ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ซึ่งลมยางเนี่ยถึงมันจะไม่ได้มากมากแบบเต็มตามมาตรฐานสามสิบสองปอนด์ที่มันควรจะเติมนะฮะแต่ว่ามันก็สามารถมากพอที่เราจะเคลื่อนที่ออกจากจุดเกิดเหตุได้นะครับ มีอยู่ยี่สิบ ยี่สิบนี่ถือว่าพอนะ พอเพียงพอที่เราจะขับไปหาปั๊มแล้วเติมลมเข้าไปได้ถ้าเกิดเราขับออกไปปุ๊บเนี่ยเอ่อเราก็ ไปเติมลมที่ปั๊มนะครับให้มันอยู่ในระดับมาตรฐานเติมลมอัดเข้าไปได้เลย สามสิบสี่จุดห้าเยอะไปออกหน่อย อ่ะ นี่ฮะ ลมยางสามสิบสองหลังจากนั้นเราก็จะ ให้เจ้านาย เขาขับรถกลับบ้านไปใช้งานตามปกติ นะครับ เอาละครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้ทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับสเปรย์ปะลมยางกันแล้วนะครับเมื่อวานก็ได้ให้ทางผู้บริหารเนี่ยนำไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆก็คือขับกลับบ้านไปเลยนะครับแล้วก็เช้าวันนี้ เขาก็ขับรถมาทำงานเราก็จะมา ทดสอบกันดูครับว่าไอ้ลมยางที่ว่าเนี่ยมันยังอยู่เท่าเดิมไหมแต่ถ้ามองด้วยสายตาเปล่านี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเพราะยางยังไม่แบนเลยนะฮะเมื่อวานเราเติมไปสามสิบสองปอนด์ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดกันดูฮะว่าตอนนี้ หลังจากที่ใช้งานไปแล้วเนี่ย คืนหนึ่งเนี่ยรู้สึกจะวิ่งไป เจ็ดสิบ สี่สิบเจ็ดกิโลนะครับว่าลมยางมันจะเหลือเท่าไหร่ ยังเหลือสามสิบสองเท่าเดิมเลยครับ แสดงว่าตัวสเปรย์เนี่ยใช้งานได้จริงๆนะฮะ เดี๋ยว เราหมุนล้อดูแผลเดิมของของของเขาดีกว่าว่าแผลเดิมเนี่ยมันมันเป็นยังไงบ้าง แผลเดิม นี่ เห็นไหมครับ รูยังอยู่รูใหญ่ด้วยฮะแต่ลมไม่ออกนะครับไม่มีลมออกเลย เดี๋ยวเรามาเทสกันว่ามันยังรั่วอยู่ไหม เนี่ยฮะ ไม่มี ลมออกมาเลยนะครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ แสดงว่าไอ้เจ้าสเปรย์ปะลมยาง มันสามารถใช้งานได้จริงๆแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งยางธรรมดาและก็ยางรันแฟลตด้วยนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยเอ่ออย่างที่บอกฮะว่าสเปรย์ตัวนี้มันเป็นสเปรย์ปะยางฉุกเฉินเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราใช้สเปรย์นี้เสร็จเนี่ยสุดท้ายเราก็ยังต้องพาเขาไปตรวจที่ศูนย์บริการเอ่อก่อนนะครับเพื่อที่ว่าให้เขาซ่อมแซมไอ้ยางที่มันเสียหายเนี่ยต่อไปนะครับเพื่อความปลอดภัยครับผม ขอบคุณครับ